มาดูโพสต์ของคุณสมชาย แสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภากันบ้างนะคะ คุณสมชายบอกวิบัติการเมืองไทยตกปลาในบ่อเพื่อน ยืมดาบฆ่าศัตรูสางแค้นนายหญิงแดงบวกส้มต้มเหลือง
อาย
คุณสมชาย
ไหนดูรายละเอียดที่เป็นยังไง
คุณสมชายบอกวิบัติการเมืองไทย สภาล่างมีแต่ฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายรอร่วมรัฐบาลพปชรเดิมเป็นฝ่ายรัฐบาลโหวตให้อิงเป็นนายกกลับถูกไล่ออกไม่ให้ร่วมรัฐบาลใหม่ แต่สสในมุ้งเลขาแปลงกายเสียบร่วมรัฐบาล ส่วนตกปลาในบ่อเพื่อนปชป เป็นฝ่ายค้าน อริเพื่อไทยอริพอทคืออริเพื่อไทย มาตลอดแต่กลับสิ้นท่ายอมร่วมหน้าตาเฉยลอยแพผู้อาวุโสอดีตสามหัวหน้าพรรค ส่วนยืมดาบฆ่าศัตรูไทยสร้างไทยไง
อืม
เป็นฝ่ายค้านหัวหน้าพรรคไม่ร่วมรัฐบาลแต่หกสสงูเห่าถูกโฉกดูดโหวตให้เลือกนายกอิงจากเพื่อไทย ส่วนสางแค้นนายหญิงก้าวไกลหรือพรรคประชาชนไม่ร่วมรัฐบาลแต่ไม่เคยเห็นตรวจสอบและด่าโจมตีรัฐบาลเพื่อไทยจริงจัง สงสัยว่าเป็นฝ่ายค้านเทียมหรือเพราะดีลลับฮ่องกงธนาธรไงบินไปหาทักษิณไง
อืม อ่า
โทนี่กับแม่ท่านผู้นำจะคุยเรื่องลูกหลานจะเป็นจริง ส่วนแดงบวกส้มต้มเหลืองสวสายสีน้ำเงินสีส้มสีแดงล้วนมีฝักฝ่ายสังกัดพรรคบ้างก็ลือกันว่ามีสสเป็นเจ้านายตัวจริง จึงทำได้คอยพยักหน้าเล่นตามน้ำตามใบสั่งผู้เป็นนายแล้วก็ห้าห้าห้าแฮชแท็กสภาสูงหรือสภาเบี้ยล่างแล้วก็แฮชแท็กสามก๊กแฮชแท็กประเทศสารขัน